ที่นี่หาดกระทิงลายนะครับ ทิงลายนาเกลือบางละมุง สวยงามครับ ร่มเย็นเหมาะสำหรับ การมาวิ่งมาเดิน กลางคืนก็เดินได้มีไฟ ด้านล่างนู่นก็คนมาหาหอยเยอะครับ หอยตึมไม่รู้หอยอะไร ไม่เคยลงไปหาเหมือนกันฮะ อันนี้คนบ้าปั่นจักรยาน วันนี้มีคนบ้ามาสามคน แต่เช้าเลยครับ สวยงามครับ เหมาะแก่การมาออกกำลังนะครับ ด้านหน้าก็จะมีโรงแรมหลายที่ครับ สวยงาม
สวยงามตามท้องเรื่อง
ตามท้องเรื่องเลยครับ ไม่ว่าไม่รู้เรื่องอะไร
สวยงามตามท้อง สมนึก
อ้าวมีทางออกด้วยเหรอ
สวยงามตามท้องสมนึกเมียมา
โน่นอาจารย์โสครับแบ็คไทเกอร์โส อันนี้ สมนึกเรือนมา
ครับ โอ้โหวันนี้